นี่เป็นป่าเขตร้อนที่อยู่ติดกับทางทะเลแคริบเบียน ป่าที่มีความชื้นเกือบ 100% แผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุด นกฮัมมิงเบิร์ดบินมาที่ดอกเฮลิโคเนียสีแดง มันกระพือปีกด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง 60 ครั้งต่อวินาที และบินอย่างเสรีสมบูรณ์แบบ มันดูคล้ายผึ้งมากกว่านกตอนที่จุ่มลงไปกินน้ำหวานดอกไม้ สิ่งมีชีวิตที่หอนเสียงดังบนต้นไม้ คือลิงฮาวเลอร์ หรือลิงโหยหวน บนพื้นดินคือกบลูกศรพิษสตรอเบอรี่ ผิวมันมีสีสันสดใส แต่มีพิษถึงตายได้ ในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือเจ้าบาซิลิสที่วิ่งบนน้ำได้ พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในป่าแห่งนี้ เรามาถึงบึงน้ำ มันยาวประมาณ 50 เมตร บึงน้ำและหนองน้ำแบบนี้มีกระจายอยู่ทั่วป่า มองเข้าไปใกล้ทางด้านซ้ายของหน้าจอ บนกิ่งที่ยื่นออกมานั้น มีหงอนขนาดใหญ่อยู่บนหัวของมัน นี่คือลักษณะเฉพาะของบาซิลิสที่โตเต็มวัย ดวงตามีสีเหลือง นี่คือกิ้งก่าอัศจรรย์ที่มีความสามารถในการวิ่งข้ามน้ำได้ ดูเหมือนว่ามันจะเจออะไรบางอย่าง กิ้งก่าอาโนขนาด 4 เซนติเมตรกำลังเข้ามา นั่นไง มันจับกิ้งก่าอาโนได้อย่างง่ายดาย โดยปกติแล้วเจ้าบาซิลิสจะชอบอยู่นิ่งๆ แต่พวกมันจะวิ่งเร็วมากเมื่อออกล่า กิ้งก่าบาซิลิสกินทุกอย่างตั้งแต่ผลไม้ อย่างเช่นมะม่วงและกล้วย ไปจนถึงพวกหนูและนก กิ้งก่าขนาดเล็กก็ถูกกินได้ภายในคำเดียว เจ้าบาซิลิสอยู่ที่น้ำมันไปแล้ว มันกระโดดลงไป มันว่ายน้ำเร็วมาก มันว่ายเก่งมาก เจ้าบาซิลิสสามารถว่ายน้ำได้ดี เช่นเดียวกับการวิ่งบนน้ำ มันกระดิกหางเหมือนงู และว่ายน้ำอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญ บาซิลิสมีทักษะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เมื่อพวกมันรู้สึกถึงอันตราย เช่น นกน้ำ พวกมันจะดำลงไปใต้น้ำอย่างที่เห็น บางครั้งพวกมันก็อยู่ใต้น้ำได้นานถึงครึ่งชั่วโมง มันสามารถ ที่ฝั่งตรงข้าม มีตัวบาซิลิสขนาด 30 เซนติเมตร ไม่มีหงอนอยู่บนศีรษะ มันเป็นตัวเมีย แต่เมื่อลองดูภาพแบบช้าๆ มันเบลอมาก การเคลื่อนไหวมันเร็วเกินไป เพื่อเปิดเผยความลับนี้ กล้องความเร็วสูงพิเศษจะถูกนำเข้าไปในป่า กล้องนี้สามารถถ่ายภาพได้1 ในล้านวินาที มันสามารถจับภาพการเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ลองมาถ่ายเจ้าบาซิลิสด้วยกล้องนี้กัน วิ่งของเจ้าบาซิลิสในน้ำด้วยสองขาหลังของมัน ความลับของการวิ่งไม่ให้จมลงไปนั้น ดูเหมือนจะอยู่ในน้ำบาซิลิสเคลื่อนขาของมันไปในน้ำได้อย่างไร คราวนี้ลองใส่กล้องความเร็วสูงพิเศษใต้น้ำเพื่อถ่ายการเคลื่อนไหวนั้น เจ้าบาซิลิสมาแล้ว ประการแรก พลังที่เรียกว่าแรงบาซิลิส เกิดขึ้นเมื่อเท้ากระทบพื้นผิวของน้ำและเคลื่อนที่น้ำ นี่คือพลังงานที่สอง เกือบไปแล้ว แต่มันหนีไปได้ ไม่กี่วันต่อมา บาซิแล้ว